สวัสดีครับ ชาวโปเกมอนเทรนเนอร์ทุกท่านครับผม กลับมาพบกับ Channel Turbo on Board กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมาเปิดการ์ดโปเกมอนกันต่อครับ แต่คลิปนี้จะพิเศษหน่อย เพราะว่ามันไม่ใช่การ์ดโปเกมอนชุดธรรมดาธรรมดานะฮะ มันเป็นการ์ดโปเกมอนที่แบบว่าฉลองครบรอบ 25 ปีนะครับผม อันนี้เป็นการ์ดภาษาอังกฤษนะครับ บอกไว้ก่อน มันเป็นการ์ดภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาไทยนะ นี่ครับ มันจะพิเศษตรงที่มันจะแถมมากับชุด Happy Meal ครับผมของต่างประเทศของอเมริกานะฮะ เวลาเราซื้อชุด Happy Meal เราจะได้ของเล่นใช่ไหมฮะ นี่ แต่อันนี้มันจะได้เป็นการ์ดโปเกมอนนะครับผมได้มาเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ มันก็จะมีนี่หลากหลายลายให้เลือก วันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูว่าไอชุดพิเศษนะไอชุด Happy Meal ครบรอบ 25 ปีเนี่ย มันให้อะไรเราบ้างนะครับ แล้วก็จะทดลองเปิดกันให้ดูเลย เกริ่นก่อนละกันว่า อันเนี้ยอ่ะอย่างที่บอกไปมันแถมมาจากชุด Happy Meal ในระยะเวลาจำกัดนะฮะ แล้วก็จำนวนจำกัดด้วยนะครับผม หมดเขตแล้วก็ไม่มีแจกอีกแล้วนะครับผมจำนวนจำกัดว่างั้นเถอะ ก็เป็นที่ฮือฮาของฝรั่งเช่นกันนะฮะ ผมปกติเนี่ยจะชอบอ่านข่าวการ์ดโปเกมอนอยู่แล้วนะฮะ ในข่าวต่างประเทศอะไรพวกนี้ มันจะมีแบบพวกเขาเรียกว่าอะไร flipper ฮะในภาษานักของสะสมนะมันเขาจะแบบไปกวาดซื้ออ่ะพูดง่ายๆ บ้านเรานะ ไปซื้อกักตุนมาโกงราคา up ราคานะครับไอ้เจ้าชุด Happy Meal นี้ก็ไม่รอดพ้นเช่นกันนะฮะ โอ้โห แบบดราม่ากันน่าดูนะครับ แพ็คแค่นั้นเนี่ยโอ้โหเนี่ยไปกวาดตุนกันนะฮะ ก็ทำให้ของขาดตลาดนะฮะ แล้วก็มีการปั่นราคาขึ้นเนี่ยครับราคาขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นชุดพิเศษนะฮะเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ 25 ปีนะเป็นแก้มปิกาจูเลข 2 กับเลข 5 ซ้ายขวานะฮะในการ์ดแต่ละใบก็จะมีเจ้าสัญลักษณ์ตัวเนี้ยอยู่ปรากฏบนการ์ดเช่นกันเพื่อให้บอกให้รู้ว่าการ์ดใบนี้เป็นการ์ดพิเศษครบรอบ 25 ปีนะ ที่แจกโดย McDonald's นะฮะมันไม่ได้ฟรีแต่มันจะให้มากับชุด Happy Meal ก็บล็อกนี้มันจะให้เป็นการ์ดโปเกมอน starter นะฮะ ตัว starter อย่างเช่นอะไรเจ้าฮิโตคังเงะพวกซีนิกาเมะปิกาจูอะไรพวกนี้มีทั้งหมดจำนวน 25 ตัวเลยแต่ผมใส่ insert ให้ดู ใน 1 ซองอ่ะมันจะมีให้ 4 ใบนะฮะ แล้วก็ 1 ใน 4 ใบนั่นจะการันตี holo ให้1ใบนะฮะ หรือการ์ดฟอยล์นั่นแหละนะครับเท่ากับว่าจะมีการ์ดฟอยล์1ใบ แล้วก็เป็นการ์ดธรรมดาที่ไม่ใช่ฟอยล์3ใบนะฮะ นั่นก็คือทั้ง 25 แบบอ่ะ มันก็จะมีฟอยล์อีกนะครับ ที่เป็นการ์ดฟอยล์นะเท่ากับว่ามันจะมีการ์ดถึงจำนวนทั้งหมด 50 แบบเลยนะฮะ ก็คือธรรมดา 25 กับแบบฟอยล์25 นะครับผม อย่างเช่นปิกาจูไม่ฟอยล์ก็จะมีปิกาจูฟอยล์อะไรอย่างนี้ ถามว่าเป็นการ์ดที่เก่งใช้เล่นได้ไหม มันก็ใช้เล่นไม่ได้หรอกครับ เพราะว่ามันเป็นการ์ดโปเกมอน starter นะร่างแรกเลยนะ ไม่ใช่ร่าง 2 ร่าง 3 มันก็ไม่ได้เก่งอะไร แต่มันเป็นที่นิยมสำหรับพวกนักสะสมครับผม อย่างว่าครับมันมีจำนวนจำกัด แล้วจะเห็นว่ามันจะมีตัวเลขนะ อันนี้ผมให้ดู แต่ละซองเนี่ย แต่ละแพ็คเนี่ย1 2 3 4ไม่ได้มีนัยยะอะไรสำคัญนะฮะ ได้การ์ดเหมือนกันหมดนะครับผม ถ้าคุณไปซื้อต่อใครมาเนี่ย ก็ เลือกแบบไหนก็ได้นะครับ ไม่ได้มีนัยยะอะไรต่อการ์ดที่เราจะเปิดนะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้ผมจะเปิดให้ดูทั้ง 4 แพ็คนี้เลยนะครับผมว่าผมจะได้อะไรบ้างนะฮะ ก็บอกไว้ก่อนว่าอันนี้ตัวที่นิยมกันก็จะเป็น ปิกาจูนะฮะ เป็นปิกาจูฟอยล์นะครับผมที่ว่าจะมีมูลค่าสูง นะครับ ตอนนี้ก็คนก็เริ่มส่งไปเกรดไปตรวจคุณภาพกันแล้วนะฮะ เอาไปเกรดอะราคามันจะสูงขึ้นได้คะแนนเต็ม10อะไรว่ากันไปนะฮะ นี่อ่ะ ผมเปิดเบอร์1ให้ก่อน นะครับ ดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะฮะ มันจะเป็นกาวนะฮะก็ฉีกมานี่ไม่มีอะไรนะฮะ อันนี้ เป็นเกมนะฮะ <laughs> ไม่มีอะไรนะครับผม ว่าตัวไหนคู่อันไหน มันเขาขายสำหรับเด็กนะ เอาจริงๆอ่ะ แต่อย่างว่าครับ โดนพวกผู้ใหญ่นักสะสมเนี่ยกวาดเกลี้ยงเลยนะฮะ <laughs> อันนี้ครับ นี่ซองที่ผมบอกนะฮะ ทุกแพ็คมันจะได้ซองอย่างเงี้ยเหมือนกันหมดนะครับ แล้วข้างในจะมี รู้สึกจะเป็น อะไรอ่ะ อันนี้อะไรวะเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะ เป็นกล่อง นะฮะ เป็นกล่อง พับ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ กล่องไปทำอะไรวะเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เนี่ย เป็นอย่างเงี้ย ชุบชุบ อันนี้ก็เกมเหมือนกันนะ แต่เป็นภาพใหญ่ขึ้นนะครับ ชุบชุบ อ๋อ เป็นกล่องไว้ประกบกันอย่างนี้เหรอ ชึบ อะไรประมาณนี้แล้วกันเนาะ ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวนี่ต้องอย่างนี้ อย่างนี้ ก็น่ารักกันไปนะฮะ นี่เป็นซองที่1นะ จึ๊บ ผมขออนุญาตแยกไว้ เดี๋ยวเปิดกันก่อนเลย ซองนี้นะฮะ จะได้อะไร ชุบชุบ โอ้โห ไม่ต้องลุ้นเลย แกะมาเห็นเลย ปะโทอันนี้ครับ เป็นอะไรอ่ะ เจ้ามานิโนโกะฟอยนะฮะ แหม แล้วเอาฟอยไป เป็นใบแรกซะด้วย อดลุ้นนะฮะ นี่ครับ อย่างที่บอก จะมีสัญลักษณ์ 25 นะฮะ นี่ครบรอบ 25 ปีนะครับผม นี่มันจะให้ฟอยล์การันตีฟอยล์แล้ว 1 ใบนะฮะ โอเค และนี่ได้เจ้าฟูจิกิดาเน่นะฮะ นี่จะมีสัญลักษณ์เหมือนกัน ทุกใบเลยนะฮะ นี่อะไรนะเฟนิคิน ผมไม่รู้จักแล้วนะ ตัวนี้ gen ใหม่ๆ อันนี้โมคุโร่เนาะโรเลต นะฮะ ฮิโตคาเงะคนก็เก็บกันนะครับมีฮิโตคาเงะด้วยนะเจ้าร่างหนึ่งของลิซาดอน นะฮะ เดี๋ยวผมแยกฟอยล์ไว้นะครับแล้วให้ดูกัน ท้ายคลิปว่าได้ฟอยล์อะไรบ้าง นี่ครับ ก็ไม่มีอะไรเลย นะฮะ นี่แล้วก็การ์ด4ใบเท่านั้นนะครับผมอ่ะมา แพ็คที่2นะฮะ <laughs> ช่วยกันลุ้นหน่อยนะว่าจะได้ปิกาจูหรือเปล่านะครับอ่ะ อันนี้มันกาวมันหลุดนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปั๊บได้ซองเหมือนกันนะฮะเหมือนกันเลยอันนี้ได้อะไรเนี่ยของแถมปึ๊บมาดูกัน มันจะต่างกันของตรงของแถมเนี่ยแหละครับแต่มันก็ไม่ใช่นัยยะสำคัญอะไรอันนี้เป็นระบายสีฮะเจ้าปิกาจูนะครับผมนี่ ให้น้องๆหนูๆเล่นกัน นะฮะแล้วนี่อะไรเนี่ยเหมือนจะเป็นฉากนะครับนี่เป็นฉากก็ดีเหมือนกันนะ นี่ไว้ตั้งอย่างเงี้ยครับแล้วก็เราอาจจะเอาการ์ดเรามาวางเป็นฉาก ประดับในตู้ก็ได้นะฮะก็ดีเหมือนกัน แต่นี้สติกเกอร์หรือเปล่า เป็นสติกเกอร์นะฮะอันนี้ค่อยดีหน่อย จะไปแปะก็อะไรก็ว่ากันไปนะฮะนี่อ๋อเข้าใจแล้วเขาให้เราเอาสติกเกอร์เนี่ยไปแปะบนนี่ฉากพวกนี้ฮะมันก็จะเหมือนมีโปเกมอนเยอะแยะไปหมดคิดว่านะครับ <laughs> อาจจะประมาณนี้ มาเปิดซองกันต่อ มันจะเปิดยังไงพี่ที่ผมไม่ต้องเห็นใบแรกมันก็ไม่ได้นะเพราะมันต้องฉีกแนวนี้อยู่แล้วนะฮะ และฉีกง่ายนะครับซองเขาทำมาได้ดีมากเฮ้ยธาตุไฟธาตุไฟธาตุไฟฮิโตคาเงะเถอะขอร้องฮิโตคาเงะฮิโตคาเงะฮิโตคาเงะ ฮิโตคาเงะฮิโตคาเงะ บึ้ม ไม่ใช่ครับเป็นเจ้าอะไรอ่ะ มันชื่อเอ็นบูโอไหมผมก็ไม่รู้นะ เทพิกนะครับผม โอ้โหแต่ฟอยล์สวยฮะ นี่ครับการันตีฟอยล์1ใบนะฮะเดี๋ยวจับเบาๆหน่อยนะฮะโอ้ อันนี้กูกี้นะฮะ รู้สึกจะชื่อซารุโนรินะ แล้วก็ไอ้นี่อะไรนะจำชื่อไม่ได้ละ <laughs> โปเกมอน Gen 2แล้วก็ไอ้เจ้ามานิโนโกะนะฮะตะกี้ผมได้ฟอยล์มาอันนี้เป็นแบบธรรมดานะฮะ นี่โอเค จุ๊บวางเบาๆฮะ เดี๋ยว เนี่ยอนาคตผมว่าราคามันขึ้นแน่นอนนะฮะเพราะว่าการ์ด promo พิเศษแบบนี้ นะครับผม มา ซองที่3ฟุบ แนะนำให้เบาๆกับน้องนะครับเพราะเผื่อราคามันขึ้นราคาจะได้ไม่ตก นะฮะ อันนี้ได้อะไรเนี่ยอันนี้ระบายสีอีกแล้วนะฮะเป็นลายปิกาจู กับ อะไรอ่ะชึบ ชึบโอ้อันนี้เป็นสติกเกอร์อันใหญ่ฮะ โอ้สวยสวยสวย ทรงคุณค่ามาก นะฮะ อ่ะมา ฉีกกันต่อ สายฟ้าสายฟ้าสายฟ้าถ้าเป็นสายฟ้าก็กรี๊ดเลยครับเพราะมันมีปิกาจูตัวเดียวแน่นอนที่เป็นธาตุสายฟ้านะฮะ starter อื่นๆมันก็อะไรอะไฟพืชน้ำนะครับผมน้ำครับโอ้โหวืด เซนิกาเมะก็ยังดีอะ ชุบชุบใช่ไหม ไม่ใช่ครับโอ้ได้แต่โปเกมอน gen ใหม่นะฮะ เซ็งจริงๆโอ้แล้วมีตำหนินิดๆด้วยนะ อึ๊บโอ้ทำไมเหนียวจังวะ ชุบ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  ต้องเปิดอีกด้านนิดนึงเบาๆฮะ โอ้การ์ดติด เบาๆฮะเบาๆ ชุบ ชุบ ใบเนี้ยติด อ่ะโอเค เหมือนซองมันแน่นฮะ อึ๊บ นี่ครับผม ซอบเบิล รู้สึกจะเป็นร่างหนึ่งของอินเทเลียนนะ สวยงามฮะ ชืบแยกไป โอ้อันนี้ฟอยล์นี่แยกไว้อ๋อนี่ไงครับฮิโตคังเงะแหมแต่เป็นแบบไม่ฟอยล์นะเป็นแบบธรรมดานี่ฮะ สวยงามฮะ25 ปีอันนี้เดี๋ยวผมเก็บไว้อย่างดีเลย แล้วก็เทพิกแล้วก็โทชิกนะฮะแยกไว้ ชืบ แล้วก็แพ็คสุดท้ายฮะเบอร์4นะครับผม มา ชืบ อันนี้ผมเคยเห็นนะฮะนี่เกมเหมือนเดิมนะฮะลากเส้น นะฮะมีทั้งบนข้างล่างนะครับ อันนี้มันจะเป็นซองครับ ไม่ใช่ซองสิกรอบฮะ เราสามารถเอาการ์ดมาใส่ได้นะครับผม เนี่ยแล้วมันก็เป็นขาตั้งได้อันนี้ผมยังไม่ขอไม่แกะแล้วกันเนาะ นี่ เป็นนี่ครับกรอบใส่การ์ดโอ้โหแล้วมันน่ารักมากเลยเท่มากเลยนะครับเนี่ยอยากได้ กำลังอยากได้พอดีมาซองสุดท้าย เปิดกันคลิปนี้สั้นๆนะฮะ มาเปิดให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับผม โอ้ย ชุบ โอ้โหโอ้หมดลุ้นธาตุน้ำ ธาตุไฟก็ไม่ใช่อ่ะเซนิกาเมะแล้วกัน โอเคครับ เซนิกาเมะนะครับร่างหนึ่งของเจ้าคามิกนะฮะ จับน้องเบาๆหน่อยเหมือนจะไม่มีตำหนิด้วยซองนี้ ฟุบนี่ครับ เซนิกาเมะครับผมทำไมมันเหมือนมีอะไรวะเนี่ย เป็นลายมันใช่ไหม เหมือนจะเป็นคราบอะไรแต่มันไม่ใช่นะมันเป็น ลายของการ์ดมันนะฮะนี่สวยงามฮะเซนิกาเมะกำลังว่ายน้ำเลย ถ้าโจมตี bubble ฮะเนี่ยครับโจมตีทีละ10 20นะมันไม่ได้เก่งอะไรแต่มันแบบ มันเป็นสำหรับพวกสายสะสมนะฮะนี่มาครับ ฟูชิกิดาเนะ นะฮะ แล้วก็ โพพิโลพพิลิโลอะไรนะอ่านไม่ออกขอโทษที แล้วก็เทรสวิก นะฮะ เรียบร้อยครับ4 4 แพ็คนะครับผม หมดไป ก็โอเคฮะไม่ได้เห็นปิกาจูเลย นะครับ ก็มันหายากจริงๆครับมันมีทั้งหมดต้อง 25 แบบเลยนะฮะถ้าจะหวังฟอยล์ด้วยก็จะมี 1 ใน 50 นะฮะ <laughs> เยอะค่อนข้างเยอะเหมือนกันถ้าปิกาจูนี่หลายรู้สึกจะได้หลักพันเลยมั้งใบละหลักพันเลยนะถ้าจำไม่ผิด เกินแหละครับประมาณนี้ฮะ ผมให้ดู ได้อะไรบ้างใบฟอยล์ ฮะนี่ชึบ ชึบโอ้ได้ธาตุน้ำ3ตัวเลย เนาะ จิ๊บจิ๊บจิ๊บนี่ครับฟอยล์สวยงามฮะ ควรค่าการสะสม เดี๋ยวทุกใบเนี่ยทุกใบเลยนะไม่เฉพาะใบฟอยล์นะผมจะเก็บใส่ซองใส่แฟ้มได้อย่างดีเลยฮะ อย่างที่บอกครับมันเป็นการ์ดที่มีจำนวนจำกัดไม่มีขายแล้วนะฮะ ก็ต้องหวังจากเปิดซองอย่างนี้กันนะครับซึ่งซองมันก็หมดไปแล้วด้วยก็ขอบคุณทุกคนเช่นเดิมครับที่มาติดตามกันนะครับผมคลิปนี้ไม่ได้ยาวมากแต่แค่มาแนะนำครับว่าการ์ดโปเกมอนมีเจ้าซองแบบนี้ด้วยนะครับผมใครที่เป็นสาย collector ก็ เผื่อจะตามหามาใส่แฟ้มประดับแฟ้มกันเหมือนผมนะฮะลาไปก่อนครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เช่นเดิมนะครับฝากเพจ Turbo on Board ไว้ด้วยนะครับผมมีโอกาสก็จะหา อะไรอะไรพิเศษ อะไรซองพิเศษบล็อกพิเศษพวกนี้มาเปิดให้ท่านได้ชมกันนะครับผมขอบคุณมากเลยครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ